ครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อพบกันพบเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องพาไปกิน พาไปกินมื้อนี้ สิเอิ้นว่าข้าวเที่ยง ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงนั่นนี่บ่ายสองแล้วนี่ ในนี่ครับ นี่ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกกับข้าวสวยร้อนๆ หุงใหม่ๆ นะครับ มากินนำกัน กินง่ายๆ สไตล์พาไปกิน มีหยังก็กิน บ่มีก็ไปหามากิน ช่องนี้กินแนวใดก็ถ่ายแนวนั้นครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งครับ <laughs> กินบ่แซ่บคือเพิ่น เอาแต่มาอ้างก็พอแล้วล่ะ บาดเทื่อมีคนอยากกินนำ บาดเทื่อมีคนเห็น โอ้ กินคือเพิ่นก็น่าอยู่ว่า อ่าครับ ไปกินข้าวนำกันครับบาด หิวคักแล้วล่ะจนบ่าย คุณจะสั่นเบิดน่ะ